สวัสดีครับ ทำอะไรครับ ยามเย็น
ว่าจะทำชั้นวางใหม่
เดี๋ยวนะ ลูกก็ว่าเราหยอก <laughs> งาแข้งงาขา เดี๋ยวว่าจะหยอกนั่น มาแล้ว หยอกทั้งพี่หยอกทั้งน้อง จะทำแข่งมอญเพิ่มใช่ไหมครับ
ครับ เมน
ฮะ พร้าค่ะเด้ พร้าที่มันเป็นบิ่นๆ ไปใส่ละสะ
จักบ่เห็นเลย
เอา มึงไว้ใส่
ในตาราง
เนี่ยอีกล่ะ
จัก
โอ๊ย ปวดสมอง พร้าหูคำมีแต่หายทุกท่าน ซื้อมาก็มีแต่หาย มาถามหาเถาะ ขนาดพร้าเหี่ยนยังเอาไปอยู่
โอ้
มันบ่เป็นตาฟันนะ
บ่เห็น
มันบ่มี ร้านขายบ่มา ร้านขายเลื่อยกับร้านขายเดียวกับพร้าหั่นล่ะวะ เออ แล้วบ่มา กูหาอยู่ว่าสิซื้อพร้าอยู่ดวงหนึ่ง เอาดำลูกดำ <laughs> มาอยู่กับพ่ออาร์ม กำลังทำ เอาถากๆ เพราะถากได้นั่นแหละ จะเอาเข้าไปลึกโคนอะไรล่ะ จะทำเขียงมอญใหม่ทุกท่านเพิ่มนะครับผม เพราะว่ารู้ตนซาดนะ ได้เอามาแล้วก็ต้องเลี้ยงนะครับผม <laughs> นั่นก็ตายนะครับผม ตายเป็นร้อยเป็นหมื่น สงสารชีวิต คือถ้าเราเลี้ยงไปแล้วเต็มที่แล้วตายก็เออธรรมดา ประมาณ 5 วันก็เสร็จใช่ไหมครับ
เออ
ทำแบบเรียบง่าย ทุกท่านพอได้ใช้ก่อน มันมีเขียงมอญบ้านยายอยู่เนาะ ยังไม่ได้ไปเอาเนาะ ใช่ไหมครับ อีกหลายทุกท่าน กี่ก็ประมาณ 4 ถึง 5 หลัง ใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปเอาเนาะ ยายบอกเหมือนวันนี้แหละครับ ไปเอาจอกกับเหล็กก็ยายบอก 5 ปีแล้ว จนหนูกัดเบิด เอาใส่ไปก่อน กับตาก็จนตายไปแล้วบางทีนะครับผม ตาคนทำตายหรือยังครับ
บ่
เอายังบ่ทันได้ตายบ่พ่อใหญ่
แต่ว่าหลงเลย
พ่อใหญ่แดงนะเด้
พ่อใหญ่แดง บูแดง แล้วเห็นงามแต่ว่ามันดงอินเดีย
เราเห็นงาม ดงอย่างดงน้อยนะ
จอน้อยไหม
อ๋อ จอน้อย เอ้า จอน้อยหม่องใดฮะ
เอ้า อันหนูกัดนะ
อ๋อ เออ เออ อันสี่เหลี่ยมนะบ่ <laughs> อินเดียเฮ็ดแบบนี้อยู่บ่ ฮะ มึงเห็นเขาเฮ็ดผ้ากระต่ายแล้วก็ใส่ใส่บ่
เฮ็ดจังซี่บ่แม่นบ่ในคลิปว่า
แม่น อันนี้จะไลฟ์สดแต่ปานนี้เด้อ มันต้องบันทึกวิ